สวัสดีค่ะ อันนี้ออกมาเล่นข้างนอกนะคะ มา มาตรงที่อำเภอที่FellBachนะคะ นี่เป็นโบสถ์ โบสถ์เก่าแก่ของที่นี่เลยนะคะ นี่เป็นสวน สวนไว้ให้นั่งเล่นนะคะ พักผ่อนหย่อนใจ สถานีรถไฟติดโบสถ์ โบสถ์เก่ามากเลยนะคะที่นี่ นะคะ นี่ก็เป็นอำเภอค่ะ เป็นอำเภอนะคะ ตรงข้างๆนี่ก็จะมีมีสุสานด้วยนะคะ มีสุสานของสุสานสุสานเก่าค่ะ นะคะ ที่ที่นี่เนาะ เนี่ย นี่ค่ะ นี่คืออำเภอ อำเภอ ของ FellBach นะคะ นี่จะมีเป็นสวน สวนนั้นเนี่ยข้างเดินตรงไปก็จะเป็นสุสานเก่านะคะ ก็จะมีสวนต้นองุ่น แต่ไม่มีลูก ลูกมันหมดแล้วเขากินกันหมดแล้ว ก็นี่ไงพวงองุ่น นี่เจออยู่ องุ่นก็มีองุ่น นี่ นี่นะคะคือโบสถ์ อันนี้องุ่นสีเขียว เนี่ย คล้ายๆสวนสาธารณะนะคะที่นี่ นะคะ องุ่นสีดำ เนี่ย นี่ไง เฮ้ยนี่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 ก็มีอีก โอ้ เยอะเลย ค่ะ นี่ก็เป็นสุสานตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งเล่นนะคะ พักผ่อนหย่อนใจเป็นสวนของที่นี่เหมือนคล้ายๆกับสวน สวนสาธารณะแต่ว่ามันมีต้นไม้ปลูกนะคะ โรสแมริน โรสแมริน มะเขือเทศ มีถั่วด้วย มีถั่วไหม ก็มีเปียโนด้วยนะคะมีเปียโนให้เล่นด้วยตรงกลางสวน ได้ยินเสียงไหม ซูกินี่ ใหญ่มาก เทียบเลย เกือบเท่ากัน เห็นไหมได้ยินเสียงเปียโนไหมคะ เด็กๆมาเล่นเปียโน สวยมากก็มีกุหลาบ มีทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ สวย ก็มีที่นั่งให้นั่งเล่นด้วยค่ะ นี่ไงเปียโน เปียโนนะคะ เล่นได้จริงๆนะเนี่ย เล่นไม่เป็น โอ้โห สวยเปียโนนะคะ สวยงามพระรามเก้า Spiel ein Lied auf mir โอ้ นี่ไง เขาเขียนไว้เนาะ โอเคค่ะ นี่ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะ เมื่อกี้น่ะ เข้าไปในข้างในตรงร้านน่ะ มัน มันเอ่อ เน็ตไม่มีก็เลยลงเลยนะคะ โอเคจ้า คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เนาะ เดี๋ยวจะไปเดินถ่ายต่อข้างในอีกนะคะ ก็รอรับชมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปดูองุ่น องุ่น องุ่น นี่ไง